สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถ Toyota Corona นะครับ ท้ายแยก รถมือเดียวป้ายแดงครับ ซื้อเงินสด ไม่เคยโอนเปลี่ยนมือครับ รถที่บ้านครับผม เครื่อง สองพัน ครับ เครื่อง สาม เอส เกียร์ธรรมดาครับผม บอดี้เดิมครับ ทะเบียนสวย แอร์หนาว เครื่องดีครับ ภาษีเต็มประกันภัยเพิ่งต่อ เมื่อเมื่อวันซืนครับ รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยเป็นแท็กซี่ครับผม รถที่บ้านออกห้างมาเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูภายใน ภายในสวยครับ เครื่องดีแอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมทครับ สภาพเบาะ เดิมครับ ไม่ขาด ไม่ย้วย เบาะเดิมนั่งนิ่ม แอร์หนาวครับ ไมล์สองแสนห้าหมื่นครับ วิทยุเดิมครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ยางปีหนึ่งเจ็ดครับ รถปีเก้าห้าครับผม เดี๋ยวลองดูห้องเครื่องนะฮะ นี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องสามพันครับ เอ้ย เครื่องสองพัน รหัส สาม เอส ครับผม เกียร์ธรรมดา หน้าเดิมตัวเลขยังอยู่ครบ เพจอยู่ครบครับ ให้ดีนี่ก็ควรจะไปล้างปีกผีเสื้อหน่อยครับ เพราะว่า รถนี่ก็ประมาณสองแสนกว่าโลละ ส่วนมากใช้อย่างเดียวเลยครับ แต่ยังขับใช้งานได้ปกติฮะ เดี๋ยวไปลองขับดูนะครับผม จุดตำหนิก็จะเป็นพวกสีนะครับ ฝากระโปรง แลกเกอร์ร่อนฮะ โดยรอบครับผม เนี่ยฮะ รอบก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เช็คล้างลิ้นปีกผีเสื้อหน่อยก็ดีฮะ รอบจะสวิงสวิง ความร้อนปกติอะไรปกติหมดครับ ทะเบียน เก้าสองเก้า ให้ไปด้วยครับผม เข็บเดิม เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม ดิสเบรกสี่ล้อ ภาษี หกเจ็ด ครับ เพิ่งต่อเมื่อวันซืน ยางเก่าครับปีหนึ่งเจ็ด ขอบคุณมากครับผม